สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในส่วนของสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะ ในระบบสนับสนุนการตัดสินใจที่เราเรียกว่า ดี เอส เอส นั่นเองนะคะ ส่วนสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย แล้วก็องค์ประกอบของส่วนสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะนะคะ
เราจะมาเรียนในส่วนของการจัดการสื่อประสานกับผู้ใช้ จากรูปเราจะเห็นว่าเป็นส่วนที่ใช้ในการติดต่อระหว่างผู้ใช้ก็คือผู้บริหารนั่นเอง ให้สามารถที่จะสั่งการผ่านทางโปรแกรมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะคะ ความหมายของสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ สื่อประสานกับผู้ใช้ก็คือสื่อกลางหรือหน้าตาของโปรแกรมนั่นเองที่จะช่วยในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็จะช่วยในการโต้ตอบระหว่างผู้ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งรูปแบบของสื่อประสานกับผู้ใช้ที่เขาเรียกว่า User Interface หรือเรียกย่อๆว่า ยู ไอ เนี่ย ปัจจุบันเราก็จะเห็น สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกก็คือการใช้บรรทัดคำสั่งที่เขาเรียกว่า Command Line รูปแบบแบบนี้หมายถึงว่าเวลาเราจะสั่งการให้กับคอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ย เราจะต้องสั่งการโดยใช้คำสั่ง ก็คือเราจะต้องพิมพ์คำสั่งผ่านทางแป้นพิมพ์ลงไปนั่นเอง ซึ่งการสั่งการในรูปแบบแบบนี้ผู้ใช้จะต้องเข้าใจคำสั่งนั่นเอง จะต้องรู้ว่าคำสั่งนี้ใช้งานอย่างไรนั่นเอง แบบที่สองนะคะ เป็นแบบที่นิยมใช้ในปัจจุบันก็คือการสร้างสื่อประสานกับผู้ใช้โดยนำเสนออยู่ในภาพกราฟิก ก็คือการใช้รูปภาพมาช่วยในการสั่งการนะคะ เราเรียกว่า Graphic User Interface หรือว่า จี ยู ไอ หรือบางคนจะเรียกว่า จี ยู ไอ ก็ได้นะคะ เวลาผู้ใช้จะสั่งการให้โปรแกรมทำงาน ผู้ใช้ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งต่อไป ผู้ใช้เพียงแค่เอาเมาส์ไปคลิกที่รูปภาพนะคะ ที่ต้องการสั่งให้มันให้โปรแกรมมันทำงานแค่นั้นเองนะคะ รูปแบบที่สามเป็นการสั่งการนะคะ โปรแกรมให้ทำงานโดยใช้เสียงพูดก็คือเสียงของเรานั่นเองนะคะ ในที่นี้จะอยู่ในรูปของ natural language ก็คือเป็นภาษาธรรมชาติเนาะนะคะ สำหรับองค์ประกอบของสื่อประสานกับผู้ใช้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือกลุ่มของผู้ใช้และกลุ่มของระบบนะคะ เรามาดู รูปภาพตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้ก็คือผู้ใช้นั่นเองนะคะ ผู้ใช้ก็จะมีการ จะสั่งการกับระบบคอมพิวเตอร์ให้ทำงานได้ ก็ต้องสั่งการผ่านทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ก็คือ มีการสั่งการโดยใช้ รูปแบบคำสั่งหรือรูปแบบภาษาที่โปรแกรมนั้นกำหนดเอาไว้เนาะนะคะ โดยในที่นี้นะคะ ผู้ใช้จะต้องมี knowledge ก็คือผู้ใช้จะต้องมีความรู้ ผู้ใช้จะต้องรู้ว่าระบบหรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ใช้งานนั้นน่ะ มันใช้งานยังไงนะคะ มีการนำเข้าหรือการ input ข้อมูลอย่างไร นะคะ แล้วมีวิธีการประมวลผลแบบไหนนะคะ แล้วเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ จะแสดงออก แสดงข้อมูลอะไรบ้างออกทางหน้าจอนะคะ ที่อาจจะอยู่ในรูปแบบของรายงานเนาะนะคะ หลังจากนั้นผู้ใช้ก็จะทำการสั่งการให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ โดย สั่งการในรูปแบบของ Action Language ก็คือภาษาของการกระทำนั่นเอง ก็คือภาษาที่ใช้ในการสร้างรูปแบบการส่งผ่านคำสั่งเพื่อส่งไปประมวลผลในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งรูปแบบของสื่อประสานกับผู้ใช้เนี่ยนะคะ ที่ผู้ใช้สามารถสั่งการให้โปรแกรมทำงานได้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะสั่งการโดยใช้การคลิกที่ปุ่มคำสั่งนะคะ หรือการเลือกเมนูคำสั่ง หรือการถามตอบระหว่างผู้ใช้กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือการป้อนข้อมูลคำสั่งในรูปแบบของ Command Line ลงไปนั่นเอง นี่ก็คือส่วนของ Action Language หลังจากนั้นนะคะ คำสั่งที่ผู้ใช้ป้อนเข้าสู่โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ ก็จะส่งมาทำงานที่ในส่วนของ System นะคะ System ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ ในที่นี้ก็เป็นระบบปฏิบัติการนั่นเองนะคะ ก็จะมาทำการส่งคำสั่งที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปเนี่ยนะคะ ส่งไปทำการประมวลผลผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมที่ผู้ใช้เปิดใช้งานอยู่นั่นเอง เมื่อได้ผลลัพธ์ จากการประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมที่ผู้ใช้ทำงานอยู่ก็จะทำการแสดงผลลัพธ์นะคะ ก็คือส่งผลส่งผลลัพธ์ก็คือส่งงานนั้นเนี่ยออกมาแสดงผลผ่านทางหน้าจอโปรแกรมนั่นเอง นะคะ ระบบจัดการสื่อประสานกับผู้ใช้เราเรียกว่า User Interface Management System หรือเรียกย่อๆว่า ยู ไอ เอ็ม เอส ก็คืออะไร ก็คือซอฟต์แวร์นั่นเองที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจัดการสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลของระบบสนับสนุนการตัดสินใจเนี่ย ส่งผลลัพธ์ที่ได้ไปแสดงผลออกทางจอภาพในรูปแบบที่เหมาะสม ซึ่งในที่นี้อาจจะแสดงอยู่ในรูปแบบของรายงานที่เป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือ หรืออาจจะแสดงผลอยู่ในรูปแบบของภาพกราฟิกที่เป็นแผนภูมินะคะ เป็นกราฟ หรือแสดงผลอยู่ในรูปแบบของไดอะแกรมนั่นเองนะคะ การออกแบบสื่อประสานกับผู้ใช้ User Interface Design นะคะ ก็คือเป็นการออกแบบหน้าจอหรือจอภาพในการทำงานของโปรแกรมนั่นเอง จะมีการออกแบบอย่างไรให้สามารถ สื่อสาร สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้งานได้ ได้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนิยมมีการออกแบบส่วนติดต่อกับผู้ใช้จะอยู่ในรูปแบบของภาพกราฟิกที่เราเรียกว่า กิวอี้ เนาะ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสั่งการและสื่อสารกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น การออกแบบสื่อประสานกับผู้ใช้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย ที่จะบ่งชี้ถึงความสำเร็จในการสร้างและการพัฒนาระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะคะ ผู้ออกแบบ สื่อประสานกับผู้ใช้เนี่ยจำเป็นจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือในส่วนของการใช้งานจริงของผู้จะใช้นะคะ ว่ามีการ จะต้องมีการ input การนำข้อมูลเข้าอย่างไรนะคะ จะต้องมีกระบวนการในการประมวลผลอย่างไร และผลลัพธ์ที่เราเรียกว่า output ที่ผู้ใช้อยากได้เนี่ย รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะนะคะ อีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของการออกแบบสื่อประสานนะคะ เราจะต้องออกแบบนะคะ ให้ผู้ใช้สามารถใช้เวลาในการเรียนรู้ระบบเนี่ยนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว ไม่เสียเวลาในการเรียนรู้ระบบนาน ระบบที่เราออกแบบมาเนี่ยต้องสามารถใช้งานร่วมกับระบบอื่นๆได้นะคะ เช่นตัวอย่างของนะคะ ระบบลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา ซึ่งนักศึกษาจะต้องลงทะเบียนเรียนผ่านทางระบบ อี เอส เอส นะคะของมทรอีสานนะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้การทำการออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบ อี เอส เอส ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักศึกษาสามารถลงทะเบียนเรียนที่ไหนก็ได้นะคะ ผ่านทางอุปกรณ์ใดๆก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและเข้าสู่ระบบ อี เอส เอส ได้ ซึ่งระบบ อี เอส เอส เนี่ยมันสามารถทำงานร่วมกับระบบสารสนเทศอื่นๆที่มีอยู่ใน ก็คือที่มีใช้ในมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของ การจัดเก็บเกี่ยวกับเรื่องของ การทำกิจกรรมของนักศึกษานะคะ ระบบการจัดการหอพัก นะคะ หรือแม้กระทั่งระบบการกู้ยืมเงินกยศ นะคะ อันนี้ก็คือความสามารถของระบบที่ออกแบบจะต้องใช้งานร่วมกับระบบสารสนเทศอื่นๆได้นะคะ การออกแบบนะคะสื่อประสานกับผู้ใช้จะต้องคำนึงถึงข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เช่น ข้อผิดพลาดจากการ ป้อนข้อมูลนะคะ ระบบจะแสดง หน้าจออะไรเพื่อที่จะแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดพลาด และผู้ใช้จะต้องแก้ปัญหาอย่างไร หรือข้อผิดพลาด เล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแจ้งเตือน มีระบบแจ้งเตือนที่เขาเรียกว่า alert ขึ้นมานะคะ ทางหน้าจอเพื่อที่จะ แจ้งให้ผู้ใช้ทราบหรือสื่อสารกับผู้ใช้เนาะนะคะ ความสามารถของเครื่องคอมพิวเตอร์ เวลาเราออกแบบสื่อประสานกับผู้ใช้ เราจะต้องคำนึงถึง คุณสมบัติหรือสเปคคอมพิวเตอร์ที่รองรับการทำงานของโปรแกรมเราด้วยนะคะ เราจะต้องออกแบบโปรแกรมให้สามารถทำงานกับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ในองค์กรได้นั่นเองนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ ยังต้องคำนึงถึงระดับความต้องการของผู้ใช้ เพราะผู้ใช้ต่างระดับกันนะคะ การจัดการข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลอาจจะแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นระบบ อี เอส เอส ที่เป็นระบบลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา ถ้านักศึกษาล็อกอินเข้าในสถานะของนักศึกษา นักศึกษาก็จะเห็นแค่แผนการเรียนนะคะ แล้วก็ข้อมูลการลงทะเบียนเรียนและผลการเรียนของนักศึกษาคนเดียวเท่านั้น นักศึกษาจะไม่สามารถเห็นข้อมูลของนักศึกษาคนอื่นได้ ขณะเดียวกันนะคะ ในฐานะที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษา ถ้าอาจารย์ล็อกอินเข้าระบบ อี เอส เอส อาจารย์ก็จะเห็นข้อมูลของนักศึกษาที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษา อาจารย์สามารถไปดูผลการเรียน สามารถไปดูนะคะ ข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาได้ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นเข้าล็อกอินเข้าไปในระบบ อี เอส เอส ซึ่งล็อกอินเข้าไปในฐานะ หัวหน้าสาขา หัวหน้าสาขาก็จะเห็นข้อมูลของนักศึกษานะคะ ที่สังกัดสาขาระบบสารสนเทศได้ นะคะ ทุกกลุ่มเรียนนะคะ แต่จะไม่เห็นข้อมูลของนักศึกษาสาขาอื่น เห็นไหมคะ อันนี้คือระดับความต้องการของผู้ใช้ นะคะ เราออกแบบสื่อประสานกับผู้ใช้ เราจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานการใช้คำสั่ง ก็คือรูปแบบการใช้คำสั่ง หรือแม้กระทั่งนะคะ มาตรฐานของ ปุ่มคำสั่งนะคะ ที่เราจะเลือกมาใช้งานนั่นเองนะคะ เราควรจะใช้คำสั่งหรือรูปสัญลักษณ์ที่ใช้บนปุ่มคำสั่งที่เป็นมาตรฐานนะคะ ที่เขาใช้งานโดยทั่วไป เพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถเรียนรู้การใช้โปรแกรมได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาเราออกแบบโปรแกรมนะคะ ที่เป็นสื่อประสานกับผู้ใช้ก็คือหน้าจอเนาะ เราจะต้องคำนึงถึงการใช้งานง่าย จะออกแบบอย่างไรให้ผู้ใช้จดจำและใช้งานง่าย ที่เขาเรียกว่า user friendly นั่นเองนะคะ สิ่งที่ ออกแบบมาเนี่ยจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการรับก็คือการ input ข้อมูลนำเข้าระบบ และการส่งออกข้อมูลก็คือ output ที่ผู้ใช้จะได้รับจากระบบด้วยนะคะ ออกแบบไอคอนหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ให้เหมาะสม ให้สื่อความหมาย พยายามใช้สัญลักษณ์ให้เป็นมาตรฐานนะคะ ออกแบบหน้าจอให้สวยงามน่าใช้นะคะ การออกแบบหน้าจอสวยงามน่าใช้บางทีก็ต้องไปดู ว่าผู้ใช้ที่จะเข้ามาใช้โปรแกรมเราเนี่ยเขาเป็นใคร เขามีอายุเท่าไหร่นะคะ เขามีความต้องการอย่างไรด้วยเนาะนะคะ เวลาเราออกแบบขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมหรือขั้นตอนการทำงานโปรแกรมนะคะ จะต้องไม่ซับซ้อน จะต้องใช้งานง่ายนะคะ เวลาเราออกแบบโปรแกรมนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์ที่มาใช้งานร่วมกับโปรแกรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการนำเข้าข้อมูลนะคะ เช่นนะคะ เครื่องสแกนบาร์โค้ดนะคะ แทนที่จะให้นะคะผู้ใช้ป้อนรหัสสินค้าลงไปผ่านทางโปรแกรมมันยุ่งยากเนาะ เพราะผู้ใช้จะต้องจำรหัสสินค้าให้ได้ แล้วก็การให้บริการลูกค้ามันจะเสียเวลา นะคะ ฉะนั้นนะคะ ระบบการขายส่วนใหญ่ที่เป็นระบบขายปลีกหน้าร้านนะคะ ก็จะมีการลงทุนโดยใช้โปรแกรม Point of Sale ก็คือระบบขายปลีกหน้าร้านเนี่ยนะคะ เข้ามาช่วยในการบันทึกข้อมูลการขาย ซึ่งจะต้องมีการ ใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดในการที่จะยิงหรืออ่านรหัส สินค้าเข้าสู่ระบบขายปลีกหน้าร้านที่เราเรียกว่าระบบ พี โอ เอส นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเวลาเราออกแบบเราจะต้องคำนึงถึงอุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมาใช้งานร่วมด้วย และก็อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ Output ด้วย เช่นเครื่องพิมพ์นะคะต่างๆ สำหรับรูปแบบของสื่อประสานกับผู้ใช้นะคะ ปัจจุบันก็จะเห็นอยู่ ห้า รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกก็เป็นการโต้ตอบโดยการใช้คำสั่งนะคะ ซึ่งอาจารย์พูดถึงไปแล้วเนาะ ก็คือการใช้ Command Line นั่นเองนะคะ ตัวอย่างของโปรแกรมนะคะที่ ผู้ใช้จะต้องสั่งการโดยการพิมพ์คำสั่งผ่านทางแป้นพิมพ์ ก็คือระบบปฏิบัติการ DOS นะคะ ตามรูปที่นักศึกษาเห็นเนี่ยนะคะ นั่นก็คือระบบปฏิบัติการ DOS เนาะนะคะ เวลาเราสั่งการเราก็จะต้องพิมพ์คำสั่งลงไป ถ้า เราป้อนคำสั่งสั่งการที่ไม่ถูกต้อง โปรแกรมก็จะแจ้งข้อผิดพลาดให้เราทราบผ่านทางหน้าจอเนาะ ฉะนั้น นะคะ ผู้ใช้จะต้องเรียนรู้และจะต้องเข้าใจคำสั่งที่จะสั่งให้โปรแกรมระบบปฏิบัติการ DOS หรือระบบปฏิบัติการ Unix และ Linux เข้าใจนั่นเองนะคะ สามโปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่จะต้องสั่งการโดยใช้คำสั่ง แล้วอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการโต้ตอบการโต้ตอบโดยใช้เมนูคำสั่ง เราเรียกว่าเมนู Interaction แทนที่ผู้ใช้จะสั่งการโปรแกรมโดยการพิมพ์คำสั่งมันยุ่งยากถูกไหมคะ ต่อไปผู้ใช้ไม่ต้องป้อนคำสั่งเลยนะคะ ผู้ใช้เพียงแต่เอาเมาส์ไปคลิก ที่เมนูที่ผู้ใช้ต้องการสั่งการนั่นเองนะคะ ในตัวอย่างรูปแรกเนี่ยนะคะ เป็นการสั่งการผ่านทาง Pull down เมนู หมายถึงว่าเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปวางไว้ที่เมนูใดๆก็ตาม มันก็จะมีการแสดงรายการคำสั่งย่อยที่ซ่อนอยู่ในเมนูนั้นมาปรากฏให้เห็นทางจอภาพนะคะ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบ Pop up เมนูนะคะ อาจจะมีบางโปรแกรมที่เราเอาเมาส์ไปคลิกปุ่มด้านขวา มันก็จะมี Pop up เมนูมาให้เราเลือกเนาะนะคะ รูปแบบที่ สาม เป็นการโต้ตอบนะคะ โดยใช้แบบฟอร์ม เขาเรียกว่า form interaction นะคะ ก็คือผู้ใช้จะต้องมีการป้อนข้อมูลนะคะ ลงในช่องว่างที่อยู่ในแบบฟอร์มนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ อย่างในที่นี้ผู้ใช้ก็จะต้องป้อนข้อมูลนะคะ คำนำหน้านะคะ นายนางนางสาว ผู้ใช้จะต้องข้อมูลป้อนข้อมูลเกี่ยวกับ first name ก็คือชื่อ ผู้ใช้จะต้องป้อนข้อมูลเกี่ยวกับ last name ก็คือนามสกุลนะคะ แบบที่ สี่ ก็คือการโต้ตอบด้วยการทำงานเชิงวัตถุ เราเรียกว่า object based interaction นะคะ เป็นการโต้ตอบระหว่างผู้ใช้กับโปรแกรมโดยใช้ภาพสัญลักษณ์ก็คือไอคอนนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ใช้จดจำคำสั่งได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แบบที่ ห้า ก็คือการโต้ตอบนะคะกับโปรแกรมโดยผู้ใช้ใช้ภาษา ก็คือคำพูดในการสั่งการให้โปรแกรมทำงานนั่นเอง เราเรียกว่า natural language นะคะ ตัวอย่างโปรแกรมที่ทำงานในลักษณะของ natural language ก็คือนะคะ พวกโปรแกรมที่เป็นแชทบอทนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้า Apple เนี่ยนะคะ อุปกรณ์ที่เป็น Apple เนี่ย ก็จะใช้ระบบแชทบอทที่ชื่อว่า Siri เนาะ อย่างของ Amazon เนี่ยก็มีการสร้างแชทบอทขึ้นมาชื่อว่า Alexa นะคะ ของบริษัท Microsoft เนี่ยก็สร้างแชทบอทขึ้นมาโต้ตอบกับผู้ใช้ก็คือตัว Cortana ซึ่งข้อดีก็คือผู้ ทางธุรกิจนะคะ หรือองค์กรเนี่ยไม่ต้องเสียเงินว่าจ้างแอดมินมาคอย โต้ตอบกับผู้ใช้นะคะ เพราะว่าบางทีค่าจ้างแอดมินเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องจ้างหลายคนเนาะ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจ้างค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นระบบแชทบอทเนี่ย เราสามารถกำหนด คำถามล่วงหน้าว่าถ้าผู้ใช้ถามคำถามในลักษณะแบบนี้ เราจะให้ตัวโปรแกรมแชทบอทมันตอบผู้ใช้ว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ